บ้านเราเองตัวเลขเงินเฟ้อที่เพิ่งรายงานออกมาถือว่าค่อนข้างโดดทีเดียวนะคะเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไปแต่ 5.28% นะคะสูงสุดในรอบ 13 ปีทีเดียวนะคะซึ่งเรื่องนี้เราจะมาคุยกับนักเศรษฐศาสตร์กันนะคะว่าประเมินอย่างไรท่ามกลางวิกฤตสงครามที่เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าไปดูแล้วผลที่จะผลักดันมายังเงินเฟ้อไทยในอนาคตแล้วว่าเงินเฟ้อในตลาดโลกนั้นจะดันไปสู่ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าฟองสบู่หรือไม่นะคะพูดคุยกับทางด้านดร.อมรเทพจวลานะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยสวัสดีค่ะดร.อมรเทพคะ
ดร.อมรเทพสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับดร.ครับเราเห็นภาวะสงครามแบบนี้หลายอย่างตึงเครียดราคาพลังงานก็สูงขึ้นดร.ดู projection ในเรื่องของเงินเฟ้อโลกณเวลานี้จะมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้เงินเฟ้อโลกวันนี้เร่งแรงขึ้นแน่ๆล่ะครับ ทั้งฝั่งสหรัฐยุโรปหลากหลายประเทศรวมทั้งประเทศตลาดเกิดใหม่นะครับ ปัจจัยสำคัญแน่นอนละครับ วันนี้ก็มาจากเรื่องของราคาน้ำมันที่วิ่งขึ้นสูงนะครับ โอ้เช้านี้ก็วิ่งขึ้นไปอีกแรงอีกนะครับคือเฉียด 10% นะครับ คนเองก็กังวลกันว่าการคว่ำบาตรจะเกิดขึ้นกันแค่ไหน รัสเซียเองจะโดนผลกระทบภาคการผลิตพลังงานแค่ไหนแล้ววันนี้ก็มาถึงเรื่องอาหารสัตว์เรื่องอะไรนะครับ วันนี้เองก็ต้องจับตาครับที่นักเศรษฐศาสตร์เคยคิดกันไว้ครับว่าเงินเฟ้อมันแค่ชั่วคราว เสียงก็เริ่มอ่อนว่าเอ๊ะมันจะถึงกลางปี วันนี้เริ่มต้องมาทบทวนกันแล้วครับว่าเรื่องของราคาพลังงานมันจะวิ่งไปแค่ไหนนะครับ
ค่ะทีนี้ถ้าไปดูตัวเลขเงินเฟ้อบ้านเรานะคะที่เพิ่งรายงานออกมาโดยกระทรวงพาณิชย์ 5.28% ทีเดียวสูงสุดในรอบ 13 ปีนะคะตัวเลขนี้เป็นภาวะชั่วคราวหรือเปล่าในมุมนักเศรษฐศาสตร์นะคะหรือแรงกดดันจะส่งมายังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างเปราะบางมากน้อยแค่ไหนคะ
อยากจะเรียนว่าตลาดเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่ได้ price in ทั้งหมดนะครับ อย่างที่เห็นว่าการรบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่จะมีผลทำให้ราคาน้ำมันมันวิ่งขึ้นสูง ผมว่าตลาดเองยังมีแนวโน้มนะครับว่าราคาอาจจะวิ่งไปได้มากกว่านี้ สาเหตุก็คือเรื่องของ ความกังวลนะครับว่ารัสเซียจะถูก sanction หนักแค่ไหน ซาอุนะครับหรือว่าหลากหลายประเทศจะเพิ่ม supply ได้แค่ไหนเพราะนี้กลับมาบ้านเราว่าถ้าราคาพลังงานวันนี้เบรนท์ขึ้นไป 120 130 จะไป 150 หรือเปล่าใช่ไหมครับที่คนกังวลกัน ซึ่งกลับมาที่บ้านเราว่าเงินเฟ้อ
ค่ะ
5 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังวิ่งกันได้อยู่นะครับอย่าลืมนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีการชดเชยเรื่องของค่าพลังงานเรื่องของค่าไฟใช่ไหมครับเรื่องสาธารณูปโภคอื่นๆซึ่งมาประคองค่าครองชีพแสดงว่าถ้าปีนี้ไม่ได้มีเหมือนปีที่แล้ว ลองนึกนะครับราคาน้ำมันวิ่งขึ้นราคาอาหารสดวิ่งขึ้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อไปเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อที่เรามองว่าชั่วคราวแน่นอนละครับเราคงไม่ได้มองว่าทั้งปีจะ 5% เพียงแต่ว่า เดือนต่อไปนะครับเดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เนี่ยมันจะอยู่ที่ 5-6% หรือจะวิ่งไปไกลกว่านั้นนะครับก็คงต้องติดตามแต่ผมยังเชื่อว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เงินเฟ้อวิ่งไปได้แรงนะครับสาเหตุก็คือว่าวันนี้มันเป็นจากฝั่ง supply มากกว่าฝั่ง demand แปลว่าอะไรมันไม่เหมือนสหรัฐนะสหรัฐนี่เงินเฟ้อมาทั้งสองฝั่งถูกไหมครับทั้งเรื่องของรถมือสองเรื่องของพลังงานเรื่องของนู่นนั่นนี่แต่อย่างน้อยคนมีตังค์นะครับ
อืม
wage growth ก็ยังมีคนมีรายได้ที่สูงขึ้นคนก็ไปจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นบ้านเราไม่เหมือนกันนะครับบ้านเราเป็นฝั่ง supply เป็นหลักแต่ถ้ามาฝั่ง demand คือคนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นไหมคนอยากจับจ่ายใช้สอยมากไหมก็คงมีเฉพาะกำลังซื้อระดับกลางระดับบนแต่ก็ค่อนข้างจำกัดนะครับกำลังซื้อระดับล่างเองค่อนข้างอ่อนแอเศรษฐกิจไทยยังโตช้าเพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเงินเฟ้อมันก็เลยถึงบอกว่าไม่น่าจะไหลไปได้แรงเหมือนกับฝั่งด้านนู้นยกเว้นราคาพลังงานหรืออาหารสัตว์เนี่ยวิ่งขึ้นเต็มที่นะครับ
ครับดร.อมรเทพครับได้คุยกับทางแบงก์ชาตินะครับแล้วก็ข้อมูลที่ส่งมาบอกประเมินกันเอาไว้บอกว่าเงินเฟ้อต้นปีนะครับคือครึ่งปีแรกเนี่ยมีแนวโน้มจะเกินไปกว่ากรอบที่ได้มีการประมาณการกันเอาไว้ก็คือ 1-3% และจะดีขึ้นนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเขาประเมินเรื่องของเงินเฟ้อในปีนี้ต่ำเกินไปไหมครับดร.
เขาก็พูดไม่ผิดนะครับอย่างแรกก็คือทะลุ 3% เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าทะลุ3นะครับเพียงแต่ว่ามันจะทะลุไปไกลแค่ไหนคือมันไม่อยู่ในกรอบอยู่แล้วครับอย่าไปคิดเรื่องกรอบนะครับปีนี้ไม่อยู่ในกรอบแน่ๆเพราะว่าเรื่องของราคาพลังงานเรื่องอาหารสดทั้งหลายนะครับเพียงแต่ว่ามันทะลุ3ไปแล้วมันมีกรอบหรือเปล่าคือกรอบบนคือ3แต่มันมีบนเหนือบนไหมนะครับคือมันจะไป6หรือเปล่าถูกไหมครับซึ่ง
อืม
action ของแบงก์ชาติคืออะไรในจุดนั้นหรือว่าเพียงแต่อธิบายว่ามันเป็นฝั่ง supply ไม่ใช่ฝั่ง demand อันนั้นเป็นโจทย์ที่ต้องติดตามแต่แรงกดดันต่อแบงก์ชาติว่าต้องทำอะไรมีแน่แต่ทีนี้ตอบว่าแล้วมันจะไปแค่ชั่วคราวเดี๋ยวครึ่งหลังจะเริ่มลดลงไหมผมเห็นต่างนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเงินเฟ้อต่ำ
อืม
ไตรมาส 1ถึงไตรมาส 3ไตรมาส 4ต่างหากที่จะเริ่มขยับขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้
อืม
สถานการณ์คล้ายกันนะครับเงินเฟ้อจะสูงเหนือกรอบครับไตรมาส 1ถึงไตรมาส 3อยู่แล้วและเหนือ 3% แน่ๆเพียงแต่ว่าไตรมาส 4จะเริ่มลดลงแต่ว่าวันนี้เองเราจะอดทนต่อเงินเฟ้อได้แค่ไหนผมเชื่อว่าแบงก์ชาติอยู่ในทางที่ต้องเลือกครับหนึ่งก็คือปล่อยเงินเฟ้อสูง อย่างน้อยเองเงินเฟ้อวันนี้มาจากฝั่ง supply ถ้าจะไปควบคุมก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับอาจจะช่วยประคองค่าครองชีพเอาด้วยนโยบายการคลังแต่ถ้ามาพูดถึงว่าแล้วจะช่วยเศรษฐกิจอย่างไรวันนี้เศรษฐกิจไม่ฝั่ง
ค่ะ
demand อ่อนแอมากนักท่องเที่ยวยังไม่แน่ใจว่าจะมากันแค่ไหนถูกไหมครับส่งออกยังมีปัญหาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องประคองกันแบบนี้ด้วยนโยบายดอกเบี้ยต่ำนะครับ
ค่ะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตนิดเดียวค่ะดร.อมรเทพพอดีมีเสียงก้องนิดนึงอาจจะต้องลดเสียงนะคะในส่วนของ device ที่เปิดไว้แต่อีกประเด็นหนึ่งที่อยากถามเพิ่มก็คือเรื่องของตัวนโยบายการคลังค่ะต้องเข้ามามีบทบาทแค่ไหนมาตรการบรรเทาค่าครองชีพต้องผลักดันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะหรือแม้แต่มิติที่เรานะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนภาคธุรกิจควรเตรียมตั้งรับตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับผมได้ยินชัดเจนนะครับ ก็มองนะครับว่านโยบายการคลังวันนี้เนี่ย
ชัดเจนแล้วค่ะ
รัฐบาลนะครับน่าจะมาช่วยเหลือในเรื่องของบรรเทาค่าครองชีพอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เศรษฐกิจโตช้า เงินเฟ้อเองเร่งแรงนะครับแต่ว่ากำลังซื้อของคนถ้าพูดถึงกำลังซื้อระดับกลางระดับบนผมเชื่อว่ายังมีถูกไหมครับเพียงแต่ว่าระดับล่างต่างหากที่ค่อนข้างอ่อนแอโดยเฉพาะผู้ประกอบการอิสระคนหาเช้ากินค่ำนะครับภาคเกษตรเองบางส่วนเพราะฉะนั้นถ้ามองดูเนี่ยน่าจะใช้นโยบายการคลังให้เฉพาะจุดเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะหว่านแหนิดนึงเพราะเราหาคนที่ได้รับผลกระทบอาจจะยากแต่ถ้าวันนี้เองนโยบายเงินกู้เริ่มจะเหลือน้อยนะครับแสนกว่าล้านเท่านั้นเองและกว่าจะไปรองบประมาณผมว่าค่อนข้างจะใช้เวลานานเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมองนะครับว่าแรงขับเคลื่อนจากตัว G หรือการใช้จ่ายภาครัฐปีนี้เองอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนปีที่แล้วนะครับต้องยอมรับจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ให้เฉพาะจุดอาจจะต้องเลือกเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องมองนะครับว่ารัฐบาลเองจะเลือกอย่างไรแต่เชื่อว่าการบรรเทาค่าครองชีพคือโจทย์หลักสำหรับปีนี้ครับส่วนจะทำให้เกิด growth การเติบโตเศรษฐกิจอย่างไรอาจจะต้องมาดูภาคต่างประเทศมาดูเรื่องของการเปิดเมืองนะครับเรื่องของการส่งออกอาจจะต้องดูปัจจัยภายนอกมากกว่าปัจจัยภายในครับ
ครับดรครับผมคงไม่ถามไม่ได้ก็คือเรื่องของท่าทีของ FED นะฮะว่าณเวลานี้ทางด้านสงครามเองราคาพลังงานมันก็ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างสูงเป็นความท้าทายอยู่แล้วจากเดิมที่สหรัฐเขาก็ท้าทายอยู่แล้วดรมองเรื่องของ FED ถ้าเกิดว่าเราฟิตเข้ามาอยู่ในเฟรมนี้เนี่ยยังไงบ้างครับ
FED เขาต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่ละครับวันที่ 15-16 มีนาคมก่อนหน้านักเศรษฐศาสตร์เองก็กังวลนะครับว่าขึ้นแบบนี้เนี่ยจะขึ้นใช้ยาแรงเลยไหมจะขึ้นทีเดียว50 basis point เลยไหมเพื่ออัดยาแรงไปเลยนะครับให้ตลาดคลายความกังวลอย่างน้อยรู้ว่า
อืม
FED เอาจริงนะครับในการกดดันเงินเฟ้อแล้วรอบการประชุมเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาก็ค่อยๆขึ้นทีละ25
อืม
basis point นะครับ
อืม
ทีนี้ผมเองเนี่ยมองว่าหลังจากเรื่องสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับที่กดดันทำให้ราคาพลังงานเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อมาแน่นะฮะและเงินเฟ้อแรงกว่าที่
อืม
FED เคยคาดการณ์เพียงแต่ว่า FED เองอาจจะไม่ได้ดูแค่เงินเฟ้อนะสิครับอาจจะดูเรื่องของความเปราะบางของเศรษฐกิจความกังวลว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจจะ
อืม
ค่อนข้างจะโตช้าก็เลยอาจจะต้องมารอดูว่าจะทำอย่างไรผมเองก็มองนะครับว่า FED เองน่าจะขึ้นดอกเบี้ยก็จริงแต่อาจจะ25 basis point นะครับ แล้วอาจจะมองดูครับว่าขึ้นต่อเนื่องไปนะครับแล้วช่วงกลางปีเองเนื่องจากเราก็มองอยู่แล้วว่าเงินเฟ้อน่าจะชะลอลงช่วงครึ่งหลังของปีอย่าลืมนะครับว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวเลขการจ้างงานก็ออกมาดีแปลว่าอะไรแปลว่าเงินเฟ้อที่มันเร่งขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่พลังงานอย่างเดียวมันมาจากเรื่องของ supply ที่คนออกมาทำงานได้น้อยนะผลิตของได้น้อยอย่าลืมรถมือสองราคาวิ่งขึ้นสูงด้วยนะครับเพราะว่าผลิตออกมาได้น้อยแต่ถ้ามองดูว่าตลาดคนกลับเข้ามาตลาดแรงงานมากขึ้นผลิตของได้มากขึ้นอย่างน้อยความกังวลในจุดนี้ก็จะเริ่มลดลงนะครับก็หวังว่าจะดูในจุดนี้ด้วยแต่ต่อให้ 15 ถึง 16 นี้จะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยผมว่าหลังจากนั้นไปตลาดก็เริ่มนะครับปรับตัวได้ผมว่าไม่ได้กังวลว่าจะขึ้น 25 หรือ 50 เพียงแต่ว่าอยากจะดูครับว่าขึ้นแล้วเนี่ยส่งสัญญาณอย่างไรผมว่าการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดพอๆกับเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ
อยากถามเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียยูเครนค่ะ ดร.อมรเทพค่ะว่าปกติแล้วเรามอง scenario ที่จะเกิดขึ้นไว้กับการผลักราคาน้ำมันให้สู่เงินเฟ้อไว้มากน้อยแค่ไหนกับถ้าในอดีตที่ผ่านมาตัวเงินเฟ้อเองมันจะค่อยๆผ่อนคลายหลังจากสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติใช้เวลาแค่ไหนคะเผื่อเราจะได้ประเมินภาพรวมของ การทำธุรกิจนะคะหรือว่าในมิติของเศรษฐกิจที่จะได้รับผลกระทบจากตัวเงินเฟ้อนี้ได้เนี่ยค่ะ
ครับยอมรับว่าประเมินยากมากเพราะว่าคุณต้องอ่านใจคุณปูตินนะครับแต่ว่าถ้ามองดูเนี่ยว่าถ้าสถานการณ์ตอนนี้คล้ายๆกับในอดีต สงครามเองเนี่ยต้องมามองว่าถ้าจะยืดเยื้อหรือแค่ชั่วคราวนะครับถ้ายืดเยื้อเนี่ยราคาน้ำมันทะลุ100เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยอาจจะลากไปถึงไตรมาส 3หรืออาจจะตลอดทั้งปีก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าการเพิ่มของกำลังการผลิตทั้งฝั่งซาอุดิอาระเบียหรือว่าประเทศอื่นในโอเปกนะครับค่อนข้างจะยากครับที่จะมาชดเชยฝั่งของรัสเซียได้นะครับ ตรงนี้เองก็อาจจะต้องมาติดตามว่าเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มการลงทุนอย่างไรสหรัฐจะมีบทบาทอย่างไรในการที่จะทำเรื่องของ shale oil เพิ่มขึ้นนะครับก็คงต้องติดตามในจุดนี้แต่ถ้ามองดูนะครับว่าตรงนี้เองสำหรับผู้ประกอบการเองก็เคยผ่านมาแล้วครับช่วงราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นสูงสงครามในตะวันออกกลางหรือว่าช่วงตอนก่อนวิกฤตเศรษฐกิจปี
อืม
2008 จำกันได้ว่าราคาน้ำมันวิ่งขึ้นสูงนะครับในช่วงนั้นผมว่าหลายคนเองก็เรียนรู้ในจุดนั้นเพียงแต่ว่าเราผ่านช่วงน้ำมันต่ำมาเป็นเวลานานนะครับตอนนี้กลับมาสูงก็อาจจะต้องแล้วมันรวดเร็วด้วยนะครับก็คงจะต้องมีการปรับตัวกันลดค่าใช้จ่ายลดการใช้พลังงานแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเราในการที่จะไปใช้เรื่องของพลังงานทางเลือกนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ปรับตัวได้เร็วนะครับช่วงแรกเองอาจจะเกิดช็อคที่บอกช็อคก็คือว่าทำให้คนระมัดระวังการใช้จ่ายเศรษฐกิจชะลอบางคนกังวลเรื่องเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับอันนั้นก็จะเป็นโจทย์ที่จะต้องติดตามว่ามันจะเกิดช็อคผ่านเรื่องของการบริโภคกันได้แรงได้นานกันแค่ไหนเพียงว่าส่วนตัวยังมองว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเศรษฐกิจโลก ยังเติบโตได้การส่งออกของเรายังขับเคลื่อนได้เพียงแต่ว่าถ้าสถานการณ์มันจบได้เร็วนะครับอย่างที่บอกว่ารัสเซียเองวันนี้ก็กระทบเช่นกันนะครับโดน sanction เช่นกันถ้าจบได้เร็วเนี่ย ผลกระทบวันนี้เองเรายังเชื่อว่า ในช่วงไตรมาส 2นะโดยเฉพาะไตรมาสแรกเนี่ยราคาน้ำมันสูงเพราะฤดูหนาวของฝั่งตะวันตกก็ต้องการพลังงานมากแต่ถ้าไตรมาส 2ผมยังเชื่อนะครับว่าน่าจะคลี่คลายแล้วก็ตลาดเองแม้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ price in อย่างที่เรียนแต่ถึงจุดหนึ่งมันก็จะเริ่มมองว่ามันไม่ได้ทำให้บ่อน้ำมันหรือว่าภาคการผลิตของรัสเซียมีปัญหานะครับน่าจะมีความพยายามที่จะลดการ sanction ในจุดนั้นเพื่อช่วยเหลือทางเศรษฐกิจฝั่งยุโรปด้วยแต่แน่นอนแล้วครับวันนี้เราอ่านใจคุณปูตินไม่ได้ก็เลยมองว่าเงินเฟ้อสูงขึ้นแน่ๆเพียงแต่ว่าคนเองอาจจะมองว่าปรับตัวได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเกิดช็อคระยะสั้นเท่านั้นเองก็ใช้นโยบายการคลังในการประคองเศรษฐกิจกำลังซื้อระดับล่างก่อนแต่ว่านโยบายการเงินไม่รีบครับไม่รีบในการขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวจะยิ่งทำให้เศรษฐกิจโตช้านะครับ
วันนี้ขอบคุณดร.อมรเทพมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะดร.อมรเทพคะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากดร.สวัสดีครับ
ดร. อมรเทพ จาวลานะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยชัดเจนนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่เราน่าจะได้เห็นเงินเฟ้อลากยาวไปอย่างน้อยคือไตรมาส 2 ถ้าสงครามจบเร็วแต่ถ้าไม่จบอาจจะลากไปถึงไตรมาส 3 หรือว่าทั้งปีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามทางด้านของดร.อมรเทพบอกว่าเงินเฟ้อบ้านเราเกินกรอบแน่ 3% แต่ว่าอยู่ที่เราจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนสิ่งที่จำเป็นก็คือนโยบายการคลังนะคะที่ต้องเข้ามาช่วยให้ถูกจุดนะคะแต่ประเด็นก็คือเราเองเนี่ยงบประมาณก็เหลืออยู่จำกัดแล้วนะคะจะกู้เพิ่มเองระยะเวลาก็อาจจะไม่ทันนะคะแต่จะบรรเทาภาระค่าครองชีพอย่างไรอย่างไรก็ตามภาวะช็อกอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าสงครามยืดเยื้อนะคะแต่คิดว่าไม่น่าจะเกิดขนาดนั้นสิ่งที่เราได้เห็นแน่นอนคือนโยบายการคลังต้องเข้ามามีบทบาทโดยเฉพาะ government spending แต่นโยบายการเงินจะยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ